สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเรื่องเดินเรื่องดำเนินการไฟฟ้าเนาะ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะท่าน โอ้ แดดร้อนสุดๆ 2-3 ล้านนะ
ไม่มีล้าน 2-3 ล้าน
เดี๋ยวหาเอกสารก่อน นี่ครับ อันมาเปลี่ยนนะนั่นนะ เปลี่ยนจากหม้อ 5 แอมป์เป็น 15 แอมป์นะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนำบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เป็นบัตรประชาชนซื่อๆ ได้อยู่บ่
เป็นสำนักสงฆ์ ตามทะเบียนบ้าน
มีแต่บัตรประชาชน
แม่น มีแต่บัตรประชาชนพระอาจารย์นั่นแหละ มีแต่บัตรอัน มีแต่บัตรเหล้าแหละ
เข้าทะเบียนราษฎร์ได้
มันเข้าเราอีกแล้ว
คอมบริพิตหรือว่าอะไร
อะไรที่ได้นะ บัตรอะไรเนาะ
จะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ เพราะมันคนละชื่อกับหม้อที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เลย
อันเดิม 5 แอมป์
ฝากเขาไปเขาสิไปให้อยู่ว่า เออ29
ใบอย่างที่มันจ้วยมันเจอใบประกันหมอดี
ใบ
ใบประกันหมอ
บ่เอาบ่เอาคืนก็ได้เงินประกันนะ
ของหาแอมนะคะ
แต่นอน
เพิ่นหาบ่เห็นเนาะผู้เฒ่าเนาะเพิ่น
เพิ่นก็บ่คิดแล้วว่าเราสิมาเปลี่ยนให้เพราะว่าตอนนี้มันมีการก่อสร้างรถไฟมันบ่ยากไปนะ
ใช่นะ
ก็เลยจะเปลี่ยนเป็น15แอมป์
เปลี่ยนไปแล้วต่อไปสิแฮงขึ้น แรงดันเราเลย แม่น ตกแล้วมันก็ตก ไฟมันก็ตกคือเก่าเพราะมันไกลระบบ
อืม
ความหมายบ่แม่นว่า ย่านอันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเอาไฟมันคือยังตกอยู่มันบ่แม่นตัววัดไฟเลยมันเป็นตัววัดไฟซื่อๆมันบ่แม่นตัวเพิ่มแรงดัน
อืม
หม้อมิเตอร์นะ
อืม
พอบินค่าไฟ
เอา
อยู่ไสล่ะ
เอาสิเอาหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็แรงดันมันมาส่ำใดมันก็ส่ำนั้นนะ
ไม่ต้อง
ครับ
เลย ไอ้ ยังบอกว่าบ่แม่นว่าบ่อยากให้เปลี่ยนดอก พอเปลี่ยนไปก็ตกคือเก่าไฟนะเพราะมันไกล
อืม
อืม
ระบบจากหม้อแปลงมาหาระบบปากทางมันไกลอยู่แล้วจากปากทางเข้าไปหาสำนักสงฆ์ก็ไกลเข้าไปอีก
อืม
มันก็มีค่าคือเก่า
แม่นครับเราก็เสียเงินซ้ำเสียเงิน6,000ทิ่มคือเก่า
สิเอาจะไหนก็ไหนก็เปลี่ยนคือเก่าเนาะ
ความหมาย
ก็เปลี่ยนเขาให้เงินมาแล้วเขาสาธุเงินมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะ
อืม
บ่แต่ พี่ต้องไปคุยนำเขาว่า เปลี่ยนแล้วก็แรงดันไฟมันก็ตกคือเก่า
มันก็ได้เลิกมันก็ได้เลิกใช้ไฟชั่วคราว5แอมป์
บ่
บ่แม่นว่า
ก่อนหรือว่า
อืมบ่เป็นหยัง
มันเป็นไฟชั่วคราวนะ
ย้านอันเพิ่นเสียเงิน
มันไกลตัวนี้นี่
เออมันไกล
บ่เรียนปกติ
เขาสิเปลี่ยนเป็น15แอมป์ชั่วคราว
ก็เลิกใช้
ก็เลิกใช้
เออ6,900บ่เอาคืน
เพิ่นบ่คืน
บ่ค่ะ
ก็
มันถ้ามันยากก็
เลิก
มันยากก็บ่เอาคืนบ่เป็นหยัง
บ่ต้องเอาขึ้น
เลิกเลิกทิ่มเลย
ค่ะ อืม เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะเขาเอาไว้ใส่ไปจักเราก็หาจนเมื่อยแล้วเราก็ได้ไก่ต้นเล่าคือกันก็เลย
อืม หาบ่เห็น
ตามาเดี๋ยวไปคุยกับทางการไฟฟ้าเอาสิยกเลิกทิมไปเลยว่ะ
มันเพิ่งติดไปเมื่อวันที่17นี่บอกครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น
แม่นครับ
เขาเพิ่งติด เร็วๆ
มันจะได้เสียอีก6,000เลยครับ
เสีย
เสียก็บ่เป็นหยัง
6,000ก็เสียครับ
แต่ว่า 900นี่เราบ่เอาคืนเนาะ
ค่ะ
ไม่เอาคืนแล้วครับ
บ่ค่ะบ่เอาคืนค่ะ
เอาเสียเสียไปก็เสีย
บ่เป็นหยัง
หม้อนี่เอาไปติดเมื่อเดือนนี้เหรอบอก
ที่เดือนเมื่อกี้นี่
เข้าระบบแล้วนะมันสิ เข้าได้ ชื่อนี่เปลี่ยนเป็นสำนักสงฆ์เลยบ่
อัน ชื่อของชื่อพระอาจารย์เลย
ชื่อพระอาจารย์หรือเอาชื่อพระอาจารย์
แมนเอา
หรือ
ชื่อพระอาจารย์เลย
เป็นประพล
พอเห็น
ถ้า
ได้หรอวะ
ลาวันนี่เนาะ เปลี่ยนป่ะครับ
ไอ้
ฮะ
แม่ตัวนี้ป่ะครับเปลี่ยนเป็นชื่อนี้
เลย
นางแอมประพลครับ
แม่นครับ ถูกต้องครับ
เลือกใช้ ชื่อของประกอบ
ตอน
สื่อตาอย่างนะ
นายเพียง
เออเออนั่นแหละ
อันนั้นเพิ่นเป็นชาวบ้านอยู่ที่
เอกสารเพิ่นได้ถือมาอยู่บ่
ใช้ต่อต้องใช้เนาะเรื่องเรื่อง
บ่ได้ถือเลยครับ
ประเด็นก็ใช่
ก็บ่อยากรอ แสดงว่าเอกสารเขารู้อยู่บ่
บอกเรื่อง
เอา
เขามายกเลิก
รู้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็
หูค่ะก็ไปหาเพิ่นเลยเพิ่นหาใบอันนั้นบ่เห็น
ไปหา
ว่าสำคัญนะพี่เมียนอยู่ว่าพี่เฮ็ดเฮียนมันสิมีเรื่องกันทีหลังเด้
เพิ่นแล้ว แม่นครับผมเนี่ยไปหาเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปหาเพื่อที่จะไปขอใบเสร็จไอตอนที่จ่ายมหาเอ็มไปแล้ว
บ่มีปัญหาดอก
เพราะว่า
ถ้าพี่ว่าไม่มีปัญหาผมก็ว่า
ไม่มีปัญหาครับ
มันก็เว้าบ่ได้เนาะพี่เนาะมัน
บ่
เออ
ไม่ใช่ชื่อพี่อะนะ
เขาไปขอเงินประกันคืนนำมานะ
เออ
ก็เลยมันก็บ่เป็นหยังดอกเงินมันก็อยู่ในระบบคือเก่าหั่นแหละบ่ได้ไปไส
ครับ อันนี้บ่มีปัญหาดอก พอตอนที่เพิ่นเอาหม้อไปใส่ให้วัดนะเพิ่น อันพระอาจารย์เพิ่นเข้าใจว่ามันต้องเป็นคนที่มีบ้านเลขที่
เอา ไอ้ บ่ซั่นก็ เอา สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านของนายเพียง
อืม
เอามา มื้อบ่ซั่นก็มื้อที่เขาไปติดน่ะ
อืม
จั่งฝากเขามาก็ได้
ครับ
สำเนาทะเบียนบ้านของเราเหมาะหรือว่าสำเนาบัตรประชาชน
สำเนาบัตรทั้งบัตรทั้งทะเบียนบ้าน ผมสิเอามาเฮ็ดเลิกใช้
ครับเอา
แต่ลูกใหม่นี่ผมสิขอใหม่เข้าไปก่อนเลยแต่ผมยังสิบ่เลิกใช้
อืม อืม
เดี๋ยวเอาเอกสารตัวนั้นมาแล้วค่อยเลิกใช้ทีหลัง
อืม
ก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่าให้เอาของตามาเจ้าก็บ่เชื่อ
แต่มันสิมีบิลรอบสุดท้ายนำเด้อ ตอนเราเลิกใช้มันสิมีบิลรอบสุดท้าย
อืม
ไปจ่ายเสียค่าไฟอีกรอบนึง
อืมบ่เป็นหยังเดี๋ยว
บ่เป็นหยังดอก
จัง จ่ายให้
บอกว่าให้เอามาบ่เชื่อ
ได้ยินได้ยินตลอด
มาโทรเยอะแยะแป๊บเอาต่อด้วย
โยบ่เจอเลิกไอ้บ้านเลยปติดจากบ่อีดก็เบิ่นนะ มันขี้คร้านแล้วได้กลับไปกลับมาเนี่ยเมื่อยเลยนะ
แล้วค่อยเอามาให้ก็ได้ผมยังสิบ่เลิกใช้ดอก
เออ
แต่ว่าหม้อ15แอมป์ยังบ่ฮู้ว่าสิไปติดตอนใดบ่ค่ะ ต้องคอก่อน
มื้ออื่นพุ่นแหละครับติด
มื้ออื่นนะ
ระบบเราบ่ว่างตอนนี้
เป็นเพิ่มขนาดเหรอ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็จัง เดี๋ยวมื้อนี่ก็จังให้เราเอาเอกสารของเราเนาะ
เริ่มใช้ เพิ่งใช้ของใหม่
มื้ออื่นก็
มื้ออื่นเพิ่น
มาก็จะได้เอาให้ฝากพวกนั้นมาเนาะ
มาเปลี่ยนเพิ่นก็โทรมาแล้วเราจะได้เอาให้
ยังไม่ได้ถามด้วยเดี๋ยวถามหัวหน้านี่ให้อีกที
749ใช้
ทันไหมล่ะครับ
ให้กับเพื่อเจอแล้วเท่ามันอยู่ดีนะ
เดี๋ยวส่งมิเตอร์ไปให้ โอ้เดี๋ยวนะ
มาดอก
ที่ส่งไป
ลองดูมิเตอร์เครื่องนี้ที่ว่า มันเป็นยังไง เดือนนี้มันเป็นเท่าไหร่ เดือนที่แล้ว
เดือนหนึ่งละ มกรา198มันสตาร์ทขั้นต่ำอยู่ที่200หน่วยอยู่แล้ว200 260 270ต่ำสุดก็จะมีแค่เดือนมกรานี่แหละ198หน่วย
โอเคโอเค โอเค ไอตัวนั้นถ้าเกิดว่า ไอตัวเลิกใช้ของใหม่ถ้าเกิด ส่งมิเตอร์ไปแล้วก็เก็บตังค์สดนี่ โอเคไหมหรือ ค่อยเอาไปติด
เหมาะประชาชนนะคะเดี๋ยวจริงจ้ะ
ได้หมดแล้วแต่หัวหน้าเลยติดแล้วก็เก็บแล้วค่อยติดพรุ่งนี้ก็ได้
เออนั่นแหละ
กลัว กลัวเขาโอนไม่ใช่หรอ
เขาโอนก็รอรับพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บเงินสดไปด้วย
ครับ
ว่า โอเคโอเค
ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
065
6 5
881 0241
8 0 2 4 0 6 5 8 8 1 0 2 4 1 เรียบร้อยครับผม
ครับผม
นั่นเลย
จ่ายเงินมื้ออื่นบ่หรือว่าจ่าย
ครับหน้างานเลยรอหน้างานเลยครับ
กดเงินสดเอาไว้
ตัวนี้
เอา
เลย
โอนก็ได้เงินสด
โอนก็ได้
โอนก็ได้บ่
ก็ได้ครับผม
แต่ว่าจ่ายมื้ออื่นบ่
ครับจ่ายมืออื่นมือเพื่อนไปติดหม้อ
โอเค เอาไปเรียบร้อย เดี๋ยวได้เนาะ
เอาไว้ยังก่อน จ่ายพระสดเดี๋ยวกดรอลง
อืม
กะตัวเอกสารก็เหลือแค่ของเลิกใช้ของนายเพียรนี่แหละครับ
มันจะได้เพิ่มปันหลักฐาน
ครับได้
เดี๋ยวมืออื่นก็เตรียมไว้บัตรตอนเพื่อนไปติดหม้อเอาให้เพื่อนนั่นก็ได้
โอเคครับ
สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบ่หนู
ครับผม
โอเค
สองอย่างเนาะจะได้แวะบอกเราให้เราถ่ายเอาไว้อะนะ
เอา
ถ้าใดๆก็ลองกลับไปถามเราเบิ่งก่อนครับว่าเงิน900นี่อยากได้คืนก็ให้เพิ่นเอาหน้าสมมุติบัญชีมา
ครับ
จะเฮ็ดคืน900สกลเพิ่นโอนคืนอยู่แล้ว
เขาจะโอนคืนก็จะเป็นชื่อเพิ่นบ่หรือว่าชื่อไผก็ได้
แม่นก็โอนเข้าบัญชีเพิ่นอย่างเดียวเพราะว่าต้องโอนเข้า ชื่อคนที่มาทำเรื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อเอาโอเค
ครับถ้าเพิ่นอยากได้ก็ลองไปคุยกันกับเพิ่นซะก่อนครับถ้าเพิ่นบ่เอาแล้วก็บ่เป็นหยัง
ครับครับ
เมื่อกี้นี่คุยกันแล้วเมื่อกี้เราหานั่นมาเห็น
อ่ะ โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ หาเรียนประอะไรมาประยังประเขามีเนาะ ส่วนตัว ก็ไปนอกโลกมีหลังคาอยู่ใจอะไรจริง โอ้
ทุกท่านเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ค่อยจ่ายเงิน 6,000 เดี๋ยวเลยไปกดเงินเตรียมไว้ อากาศช่างร้อนเหลือเกิน โอเคครับผมฝากไว้ที่นี้เดี๋ยวไปกดเงินก่อนนะท่านเตรียมเอาไว้พรุ่งนี้ สวัสดีครับ